สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด นะ วันนี้ Luna แปดแปดแปด ของเราก็มาเบรกข่าวสาร Luna C กับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้นะหลายคนก็เห็นราคาที่ดิ่งเหวนะ พร้อมกับปริมาณการเผาก็อาจจะตกใจนะฮะ วันนี้ผมก็เลยมาเร็วนิดนึง เอ่อ เมื่อวานนี้สืบเนื่องจากตัว ซี อี โอ Terraform Labs เนี่ยนะฮะ เขาก็ให้สัมภาษณ์นะ เมื่อวานนี้แล้วเขาก็ยืนยันเลยนะว่า Terraform Labs เองเนี่ยจะเผา Luna C แล้วก็ USTC พร้อมกับ Luna สอง นะฮะ วันนี้นะฮะเราก็เห็นธุรกรรมการเผาเนี่ยนะฮะปาเข้าไปนะ หกพัน เกือบ หกพันห้าร้อย นะฮะ ตีกลมๆแล้วกันนะ หกพันห้าร้อย ล้าน Luna นะ หลายคนก็บอกเอ๊ะทำไมเผาแล้วราคามันลงนะ วันนี้เองเนี่ยเวกัสเองเนี่ยเขาก็ไปจับพิรุธได้อย่างหนึ่งก็คือมันมีการโอน Luna C นะ เออระหว่างกระดาน นะฮะ ระหว่างกระดานนะ เออไป Binance ไป KuCoin นะฮะ มันก็เลยเกิดอภิมโหฬารของการดั้มราคาลงมา ผมจะบอกงี้ฮะ ในเมื่อนะทุกคนรู้อยู่แล้วว่า Terraform Labs จะเผานะ ทุกคนก็ตั้งตารอว่าเออถ้าเผาแล้วเนี่ย ก็ไม่แน่ว่านะเผาแล้วเนี่ยราคามันจะขึ้นไปเท่าไหร่นะ มันก็อาจจะมีโอนมาเตรียมพร้อมขายหรือเปล่านะฮะ แต่เกิดการโอนในลักษณะนี้เนี่ยซึ่งมันเป็นปริมาณที่มหาศาลเนี่ยนะ มันก็ทำให้เออราคาเนี่ยลง เพราะมันเป็นการโอนข้ามกระเป๋านะ ก็ดูๆกันไปนะฮะ หลังจากนี้นะเมื่อมันมีการลงมโหฬาร หลังจากนี้มันก็จะขึ้นอภิมโหฬาร อย่างที่เราอาจจะไม่รู้นะฮะว่ามันจะไปเท่าไหร่นะฮะ แต่มันก็มีคนเกาๆด้วยเหตุผลต่างๆนานาว่าจะไปที่ ยี่สิบ สตางค์นะ อ่ะ เรื่องแรกเลยนะฮะ อย่างที่บอกนะว่าวันนี้เองเนี่ยนะฮะมีการเผา ซึ่งผมบอกเลยนะ การเผาตรงนี้เนี่ยมากกว่าของ Binance นะ ถ้าเกิดเราไปดูเนี่ยนะฮะ ของ Binance เนี่ย อันนี้คือของ Binance นะ เราจะเห็นแท่งเล็กๆนะ อันนี้คือเผาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะฮะ แล้วมันก็น้อยลงไปเรื่อยๆนะ แต่ครั้งนี้เนี่ยแท่งมันใหญ่มากเลยนะ ถ้ามันจะเท่าก็เท่ากับเมื่อวันที่หนึ่งนะฮะ มกรานะ วันที่หนึ่งมกราเนี่ยเผา หกพันสองร้อย นะ เออวันนี้เองเนี่ยธุรกรรมเนี่ยเผาไป หกพันหกร้อย นะ หกพันหกร้อย นะ ถือว่าเยอะนะฮะ ถือว่าเยอะนะ ไม่กี่ชั่วโมงนะฮะ เผาได้ขนาดนี้ถือว่าเยอะมาก ถามว่าการเผาตรงนี้มีข้อดีไง คือหนึ่งนะฮะ ปริมาณ Luna C มันลดลงนะฮะ ปริมาณ Luna C มันลดลง เราคงก็ถามว่า อ้าว แล้ว USTC อ่ะ จะเผาไหม คือต้องบอกงี้ก่อนว่า ไอ้กระเป๋า สองร้อยสี่ ใบเนี่ยนะฮะ ที่เราเจอนะ เราเจอเนี่ย มันมี Luna C อยู่ประมาณ สอง สองพันสามร้อย นะฮะ สองพันสามร้อย ล้านนะฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันเผาเนี่ยนะฮะ มันก็มีความเห็นเหมือนกันว่าถ้าเกิดลด USTC เนี่ยได้สัก สามพัน สี่พัน ล้านเนี่ยนะฮะ มันจะทำให้ เอ่อ Luna USTC เนี่ยถึงหนึ่งดอลลาร์ได้นะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเผาไปสัก สองพันสามร้อย นะ สองพันสามร้อย เนี่ยมันเกินหนึ่งบาทแน่นอนนะฮะถ้าเป็นถ้าถ้าถ้าความเห็นของของเอ่อผู้ที่ให้ความเห็นนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนเพราะมันมีการคุยกันที่ Binance Thailand นะฮะว่าเออถ้าเกิดมันเผา สองถึงสาม พันล้านเนี่ยนะฮะลู Luna USTC เนี่ยจะไปถึงหนึ่งดอลลาร์ได้อ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปแต่อีกข้อหนึ่งซึ่งการเผาวันนี้เนี่ยส่งผลดีอย่างมากเลยฮะอันนี้เป็นผลดีระยะยาวนะคือต้องบอกงี้ก่อนว่าการเผาตรงนี้เนี่ยทำให้เอ่อ community pool นะคือรอบนี้เนี่ยเราเราจ่ายเงินให้กับ dev นะในการดูแลระบบเสร็จแล้วเนี่ยพอจ่ายเสร็จปั๊บเนี่ยนะคุณดูนะเออพอมันมีการโอนธุรกรรมหรือการเผาเนี่ยนะฮะไอ้เงินเนี่ยส่วนหนึ่งมันจะเข้า community pool พอเข้า community pool เนี่ยมันจะมีเงินไว้ดูแลระบบเห็นไหมฮะเงินกลับขึ้นมานะแล้วก็มากกว่าเดิมด้วยอันนี้ก่อนที่เราจะจ่ายให้กับ dev นะที่มีการอัปเกรดระบบไปนะตอนนี้เงินขึ้นมาเป็นเท่าเลยนะฉะนั้นแล้วนะถือว่าเป็นเรื่องดีอันนี้ข้อที่หนึ่งนะข้อที่สองก็คือว่าอุปทานเนี่ยมันลดลงอย่างอภิมโหฬารมากนะอันนี้ถือว่าเป็นการลดที่ถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะอ่ะเรามาดูนะฮะเรื่องสำคัญอย่างที่บอกฮะว่ามันมีการโอนเหรียญข้ามกระดานพอโอนเหรียญข้ามกระดานเนี่ยแม้ ราคามันจะลดนะแม้ว่าราคามันจะลดนะแต่ volume การเทรดเนี่ยมันเพิ่มฮะคุณดูนะเปอร์เซ็นต์ volume การเทรดเนี่ยมันเพิ่มไป ห้าร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไอเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องเรื่องดีนะเรื่องดีเสร็จแล้วเนี่ย เวกัสเนี่ยเขาจับไตได้นะเขาจับไตได้ว่ามันมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นแล้ว Exchange เนี่ยทีมงาน Exchange เนี่ยเขากำลังจับตาดูอยู่นะฮะธุรกรรมเนี่ยมันเกิดจากจากที่หนึ่งคือที่นี้นะโอนมายัง Binance นะบางส่วนก็โอนไปที่ KuCoin อันนี้เราไม่รู้ว่าโอนไปทำอะไรนะฮะก็ยังไม่ทราบว่านะฮะตัวตนหรือเบื้องหลังการเคลื่อนไหวนี้เนี่ยเกิดจากใครนะฮะทีมงานของ Exchange บางแห่งเนี่ยได้รับคำแนะนำให้ติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะมันเป็นธุรกรรมที่ใหญ่นะใหญ่ถึงขนาดว่าภาษีมันเยอะขนาดนี้เลยนะเออคือมันใหญ่ซะจนมีการเสียภาษีในเชนเนี่ย หกพัน กว่าล้านนะเออ หกพัน กว่าล้านนี่ถือว่าเยอะมากแล้วก็เป็นปริมาณที่เยอะนะฮะมันเลยทำให้ราคาร่วงนะเราก็ยังไม่รู้นะว่าการกระทำตรงนี้เนี่ยเชื่อมโยงกับ Terraform Labs ที่เขาสัญญาไว้ว่าจะเผาหรือไม่นะอันนี้ก็ต้องดูนะฮะหลังจากนี้ว่าเป็นเรื่องอะไรแต่ที่แน่ๆเนี่ยที่สำคัญที่สุดเลยคือคุณคริสเนี่ยนะอย่างที่บอกฮะการให้สัมภาษณ์ในวันที่สิบแปดมิถุนาเนี่ยนะฮะเขาให้สัมภาษณ์เนี่ยมันคลุมเครือนะเผาคีเผาคีอย่างที่บอกนะฮะเขาก็ฟังเสียงชุมชนชุมชนเนี่ยอยากจะให้เผา Luna C USTC เมื่อวานนี้นะเขาก็เลยไม่ให้สัมภาษณ์แล้วก็ยืนยันเลยผมบอกแล้วนะว่าเขาขว้างขว้างไม้ถามทางเฉยๆเพราะว่าเงื่อนไขเนี่ยมันมันสามารถทำได้หลายอย่างนะฮะเอ่อ ซี อี โอ ของ Terraform Labs ยืนยันเลยว่าเผา USTC Luna Sea นะฮะเผา ยู เอส ที ซี Luna Sea นะเออแล้วก็พร้อมกับ Luna สอง ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า หลายคนก็บอกว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยควรจะจบภายในเมื่อไหร่ คือต้องบอกงี้คำพิพากษาเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องจัดการให้แล้วเสร็จเนี่ยนะฮะในการปิดกิจการเนี่ยภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่มีคำพิพากษา ฉะนั้นเนี่ย หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนคือกลางเดือนหน้าฮะ โอ้โหนะคำพิพากษาเนี่ยมีขึ้นเนี่ยนะถ้าเกิดจำไม่ผิดเนี่ยจะอยู่กลางเดือนมิถุนายนนะกลางเดือนมิถุนาแล้วเขาต้องปิดกิจการให้เสร็จเนี่ยภายในเอ่อภายในสิ้นเอ่อภายในสามสิบวัน แล้วจะต้องโอนทรัพย์สินเนี่ยนะฮะไปที่เอ่อ เขาเรียกว่ากองทรัพย์สินในคดีล้มละลายเนี่ยภายในวันที่สามสิบเอ็ดตุลา ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะตรงกับวันที่อังคารต้องศุกร์พอดีเนาะอังคารต้องศุกร์เนี่ยเกิดขึ้นวันที่สิบสามกรกฎาคมถึงยี่สิบห้าสิงหา เออเดือนเดียวพอดีเนาะเดือนเดียวพอดีนะฉะนั้นแล้วรอลุ้นฮะนะฮะเพราะว่าความชัดเจนมาแล้วนะฮะว่าเขาบอกเลยว่าเขาเผา ปัญหาคือการวิเคราะห์นะพอเขาเผาเนี่ยหลายคนก็บอกนะอย่างที่บอกนะฮะว่ากระเป๋าเนี่ยที่เราเราเจอในเอ่อเขาเรียกพยานหลักฐานของเซก พยานหลักฐานของเซกเนี่ยในการเชื่อมโยงการกระทำความผิดเนี่ยมีกระเป๋าที่ร่วมกระทำความผิดเนี่ยอยู่ทั้งหมดสองร้อยสี่กระเป๋า อ่าไอ้สองร้อยสี่กระเป๋าเนี่ยคำนวณนะฮะได้ Luna Sea เนี่ยประมาณ สามพันสามร้อย นะล้านนะไม่ได้ สามพัน trillion นะไม่ใช่สาม trillion นะ สามพัน นะสามร้อยล้าน Luna Sea ถ้าเกิดวันนี้เนี่ยนะฮะมีการเผาจาก Terraform Labs เนี่ยนะฮะถ้าเกิดเผาจากไอ้สองร้อยสี่กระเป๋าเนี่ยมันจะเผาแค่ สามพัน แต่นี่มันเผาเข้าไป หกพัน แล้วนะแสดงว่าถ้าเกิดการเผาตรงนี้เกิดจาก Terraform Labs แปลว่าไอ้กระเป๋าสองร้อยสี่ใบเนี่ย มันมีมากกว่านั้นแสดงว่ามันมีมากกว่านั้นนะคือตั้งข้อสังเกตสองอย่างนะอย่างแรกนะฮะถ้าเกิดการเผานี้เกิดจาก Terraform Labs จริงนะแสดงว่ากระเป๋าของ Terraform Labs มีมากกว่าสองร้อยสี่กระเป๋า เพราะว่าสองร้อยสี่กระเป๋าเนี่ยมี Luna Sea แค่ สามพันสามร้อย ล้าน Luna Sea เท่านั้น เออที่เราเจอนะฮะในสองร้อยสี่กระเป๋าแสดงให้เห็นว่า Luna Sea เนี่ยนะหรือกระเป๋าเนี่ยของ Terraform Labs มีมากกว่าสองร้อยสี่ นะฮะแต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยไอ้สองร้อยสี่นะสองร้อยสี่เนี่ยมี ยู เอส ที ซี เนี่ยนะฮะเออ สองพันสามร้อย ล้าน ยู เอส ที ซี ซึ่งความเห็นนะฮะของเอ่อคนที่ให้สัมภาษณ์ใน Binance Thailand ที่เขาจัดกิจกรรมในวันที่สิบแปดมิถุนายนเนี่ยนะเขาให้ความเห็นอันนึงอันนี้มันคืออดีตนะอดีตมันก็คืออดีตนะเป๊กเมื่อไหร่ก็หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งดอลลาร์มันนั้นนะคือระบบของมันเนี่ยอย่างที่บอกแหละนะ Mint and Burn นะ peg เมื่อไหร่หนึ่งดอลลาร์เมื่อนั้น ฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเขาเผานะฮะจริงๆแล้วได้สัก สองสาม trillion เนี่ยอันนี้สนุกนะ สนุกนะเอ่อข้อที่หนึ่งนะถ้าเผาได้หนึ่งถึงสอง สาม trillion เนี่ยนะอันนี้ดีถึงถึงแม้ว่าจะไม่เผา Luna Sea ให้หนึ่งถึงสอง สาม trillion เนี่ยแต่เผา USTC ได้สัก สามพัน สี่พัน นะฮะมันก็มีโอกาสที่จะกลับไปถึงหนึ่งดอลลาร์ได้ฮะมีความเห็นนะจากนักลงทุนนะชื่อคุณหนึ่งคุณหนึ่งเนี่ยบอกว่านะฮะอนาคตของ Luna Sea ขึ้นอยู่กับ USTC ฮะใช่ มันขึ้นอยู่กับ USTC ไงเพราะว่าชุมชนเราเนี่ยพยายามเน้นเผา USTC ก่อนเพราะว่าการจะเผา Luna Sea ให้ได้มากเนี่ยต้องใช้ระบบ ก็คือระบบ peg นะฮะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเผานะ USTC ให้ได้ สามพัน ถึง สี่พัน USTC ล้านนะ USTC ถึงจะ peg กลับมาที่หนึ่งดอลลาร์ได้ อ้าว ไอ้กระเป๋าสองร้อยนะสองร้อยสี่กระเป๋าเนี่ย มีอยู่นะเออสามเออ สองพันสามร้อย ล้าน ถ้าเผาเอาแค่ที่เรารู้นี่แสดงว่ามันก็เกือบเกือบหนึ่งดอลลาร์แล้วสิทั้งนั้นนะใช่ไหมฮะถ้ามัน peg กันนะฮะผมก็เลยบอกว่าไอ้ประโยคสุดท้าย นะ ประโยคสุดท้ายนะผมอาจจะไออยู่บ้างนะต้องขออภัยเอ่อประโยคสุดท้ายเนี่ยที่มีการพูดคุยนะใน Binance Thailand เนี่ยในวันที่สิบแปดมิถุนายนเนี่ยสำคัญมากฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าไอ้กระเป๋าสองร้อยสี่ใบเนี่ยนะมีจำนวนนะฮะ USTC เนี่ย สองพันสามร้อยห้าสิบห้า ล้าน USTC ถ้าเกิดลบจากอุปทานนะเออปัจจุบันเนี่ยมันจะเหลือ หกพันหก หกพันหกร้อย ล้านนะฮะแต่ ถ้าเขามีมากกว่านั้นมันก็อาจจะเยอะกว่านั้นนะมันก็ไม่ต้องไปถึงหนึ่งดอลลาร์หรอกผมว่าประมาณเกือบเกือบหนึ่งบาทหรือเกินหนึ่งบาทเนี่ยนะก็ผมว่า คุณก็ไปกันหมดแล้วล่ะนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ดูกันไปอันนี้ถือว่าเป็นความกาวโคตรสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยนะฮะ อย่างที่บอกนะฮะว่า เอ่อ ซี อี โอ ของ Terraform Labs เนี่ย เขาให้สัมภาษณ์ชัดเจนแล้วนะ confirm เลยยืนยันเลยเผาแน่ แต่ปัญหาคือเผาอ่ะไอกระเป๋าอ่ะ มันมันมันมีอยู่เท่าไหร่นะคือทุกคนก็พยายามที่จะหานะจำนวนที่ชัดเจน ก็พยายามหาอยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเท่าไหร่นะฮะแต่ที่เผาว่าเผาแน่ล่ะคือถ้าวันนี้เนี่ยเป็นการเผาของ Terraform Labs เนี่ย แล้วเผาได้ หกพัน เนี่ยมันเกินจาก สามพัน เนี่ยนะฮะแสดงว่ากระเป๋ามันมีมากกว่าสองร้อยสี่ใบแล้วนะฉะนั้นแล้วเนี่ยดูดูกันไปฮะการเผาครั้งนี้เนี่ยถึงแม้ว่าราคามันจะเจ็บนะมันจะลงทุกครั้งที่ลงหลังจากนั้นมันจะปั๊มใหญ่เสมอคุณไปดูในอดีตดิไอ้รอบก่อนสองสตางค์อ่ะมันก็ลงเหมือนกันพอลงเสร็จปั๊บมันหักหัวขึ้นเลยแล้วขึ้นแบบอภิมโหฬารมากนะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่าให้ฝุ่นมันสงบ ถ้าฝุ่นมันสงบเมื่อไหร่อ่ะนะทุกอย่างมันก็จะกลับมาดีเองนะคุณไม่ต้องไปสนใจฮะคือ คือต้องบอกงี้เรารู้ข้อเท็จจริงอยู่แล้วนะเรารู้ข้อเท็จจริงรู้เงื่อนไข รู้ว่าเขาจะทำอะไร ฉะนั้นเนี่ยคนที่รู้อยู่แล้วว่าเขาจะทำอะไร เขาจะเผามโหฬารขนาดไหนเนี่ย คุณจะไปสนใจราคาช่วงนี้ไง แต่เสียดายอยู่อย่างหนึ่งคืองบหมดนะ แม่ผมเนี่ยคิดอยู่ในใจเลยนะ ไอ้ที่มีคนยุให้ผมไปกู้เงินมาแล้วมาซื้อใช่ไหม ผมคิดถ้าเกิดผมซื้อตอนนั้นผมเสียใจตายเลย เพราะอะไร ตอนนี้ราคาถูกกว่านะ แต่ แต่ แต่ต้องบอกงี้ คือผมไม่ได้ทำนะ ผมก็บอกว่าเออมี สามสิบ ล้านก็ สามสิบ ล้านนะ พอใจในสิ่งที่มีนะฮะ ยืนใน ยืน ยืนในจุดที่ตัวเองพอใจไม่เดือดร้อน คือคนที่เป็นทุกข์ส่วนใหญ่มันจะเป็นเงินกู้ เงินมีดอก เงินร้อนนะฮะ ผมก็เลยบอกเออ จะไปลงทุนให้มันทุกข์ทำไมนะ เรามีโดยใช้เงินซื้อหวยเนี่ยนะ เงินที่เราซื้อหวยทุกงวดซื้อเนี่ย มันเป็นเงินที่เสียอยู่แล้วเนี่ย เออ มันเป็นเงินที่เราแบ่งออกจากความกังวลแล้วเนี่ยนะ มันจะไม่กังวลเลย เราจะไม่มีความทุกข์อะไรเลยนะฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ลงทุนอย่างมีความสุข ไม่ใช่ลงทุนอย่างมีความทุกข์ ถ้าลงทุนมีความทุกข์เหมือนคุณเอาปืนมานั่งจี้หัวตัวเองอะนะฮะ ว่าวันนี้ต้องขึ้น วันนี้ต้องขึ้น พรุ่งนี้ต้องขึ้น ปีนี้ต้องขึ้น ถ้าไม่ขึ้นนี่วิบัติแน่นอน อันนี้นี่คือการลงทุนที่จะสร้างความเครียดให้กับตัวเองนะ อันนั้นไม่ควรทำ ฉะนั้นนี่เรามีเท่าไหร่พอใจเท่านั้นนะ ดีที่สุดในจุดที่ยืนนะต้นทุนแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนเขามี เอ่อ ลูน่าซีเยอะนะ เขาก็ไปก่อนนะฮะ เรามีลูน่าซีน้อย เราก็ไปทีหลังไม่เป็นไร ทุกคนได้ไปเหมือนกัน แต่จะไปช้าไปเร็วแล้ว แต่ต้นทุนแต่ละคนไม่เท่ากัน เอ่อ เรามาดูความ ความกาวนะ อันนี้คือคนตุรกี เขากาวตัวลูน่าซีนะฮะ ว่าจะทำ pattern สามเหลี่ยมใหญ่ ทุกครั้งที่เหรียญทำสามเหลี่ยมใหญ่เนี่ยนะมันจะขึ้นใหญ่ แล้วมันจะ มันจะขึ้นมากนะฮะ กว่าตัวครั้งก่อน อันนี้สำคัญมากนะฮะ เพราะว่าเหรียญที่ทำสามเหลี่ยมใหญ่เนี่ย มันจะมีนะ เอ่อ ราคาที่ค่อนข้างมโหฬารอยู่พอสมควรนะ ผมพยายามดั้นไอมากเลยนะฮะ พยายามพูดให้จบนะ ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดเสียงมันขาดขาดหายหาย คืออย่างนี้ พอ กราฟลูน่าซีเนี่ย มันหลุดจากสามเหลี่ยมใหญ่ตรงนี้ ขึ้นไปนะฮะ ที พี สาม เนี่ยมันจะอยู่ที่ ยี่สิบ สตางค์ อ่า ที พี สาม อยู่ ยี่สิบ สตางค์ ฉะนั้นแล้วเนี่ย มันจะไปถึงตรงนี้หรือมันไปถึง หนึ่ง บาทได้เนี่ย มันขึ้นอยู่กับปัจจัยเดียว คือ Terraform Labs เผาเท่าไหร่ ไอ้ตรงนี้แหละฮะ เป็นฝีมือมนุษย์ใช่ไหม ฉะนั้นเนี่ยคุณคำนวณนะฮะ โดยระบบคุณคำนวณโดยกราฟเนี่ยมันอาจจะผิดนะฮะ เพราะว่าอย่าลืมนะ ผมเคยพูดอยู่เสมอว่าชิบะเนี่ยที่มันขึ้นได้ เอ่อ ล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ย เพราะฝีมือบูทลิกนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ไอการเผาครั้งนี้มันไม่ต่างอะไรจากฝีมือบูทลิกเลย มันเป็นฝีมือ Terraform Labs แล้วเขาเราคาดการณ์ไม่ได้ว่าเขามีอยู่เท่าไหร่ ตอนนี้มันได้แต่เดานะ เดาเดาเนี่ยเดาครั้งแรกเราเดาแบบมีมีพยานหลักฐาน ก็คือมีหลักฐานจาก เซก แต่หลักฐานจาก เซก มันก็ มันก็เป็นแค่กระเป๋าที่เชื่อมโยงนะเออความผิดเท่านั้นมันไม่ได้เป็นกระเป๋าทั้งหมดฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเขามีสักประมาณ สองสาม trillion เนี่ย มันจะสนุกมากนะสำหรับ Luna Sea แต่ที่แน่ๆเนี่ยสายเทคนิคบอกว่ามันจะขึ้นไปถึง ยี่สิบ สตางค์นะยี่สิบ สตางค์เป็นเงินบาทนะ ใครมี Luna Sea สักประมาณนะเอ่ออะไรนะร้อยล้านนะร้อยล้านนะสักร้อยล้านขึ้นไปเนี่ยก็จะได้ยี่สิบล้านใช่ไหมเออแต่ถ้าเกิดสองร้อยล้านนี่คุณก็จะได้สี่ล้านใช่ไหมฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ดูกันไปนะคุณจะได้กี่ล้านก็ลองคูณคูณกันตามจำนวนที่คุณมีนะฮะอันนี้ก็ว่ากันไปนะสิ่งที่คุณได้ในวันนี้นะฮะข้อที่หนึ่งคุณได้ความชัดเจนแล้วว่าตัว Terraform Labs จะเผา Luna C USTC Luna สอง จริง เผาเท่าไหร่ยังไม่รู้นะฮะเออจะเผามากแค่ไหนยังไม่รู้เผาเสร็จเมื่อไหร่คาดการไว้ว่าช้าสุดคือสามสิบเอ็ดตุลาเร็วสุดคือภายในสามสิบวันนับแต่วันที่มีคำพิพากษา เพราะว่าในคำพิพากษาเขากำหนดสามสิบวันนะในการปฏิบัติตามคำพิพากษาก็คือในการปิดกิจการนะเออปัญหาคือเขาก็ต้องรีบทำฉะนั้นเนี่ยพอเขาพูดเมื่อวานวันนี้มันเลยเกิดนะปริมาณการเอ่ออภิมโหฬารครั้งใหญ่นะเนี่ยตอนนี้ก็เผาเพิ่มไปเรื่อยๆฉะนั้นดูกันต่อไปนะฮะฉะนั้นคุณได้ข้อยุติแล้วว่าเผาแน่นะเผาเท่าไหร่นะ ต้องลุ้นนะเพราะว่าอันนี้เขาไม่ได้แจ้งว่าเท่าไหร่นะฮะคือเผาอะเขาเผาให้เลยปกติเขาจะบอกว่าเผาคีย์ใช่ไหมฮะแล้วเราก็ต้องมานั่งโหวตเผาเองสรุปแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่อีกอันนึงนะ คือคำถามเนี่ยมีสองคำถามคำถามแรกเนี่ย Terraform Labs เนี่ยนะจะเผาเองใช่ไหมเขาบอกเผาเผาให้ใน USTC Luna C แต่มันก็มีกระเป๋าบางใบอ่ะที่เขาเข้าไม่ถึงหมายความว่าเขาอาจจะลืมรหัสนะหรือ password เขาก็อนุญาตให้ชุมชนโหวตเผาได้เหมือนแปดร้อยล้าน USTC นะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลในเรื่องการเผาเลยตอนนี้นี่ เออบอกเลยว่าชุมชนมีเสรีภาพเต็มที่เลยฮะ ถือว่าเป็นเรื่องดีเลยคำพิพากษาครั้งนี้เนี่ยถือว่าทำให้ชุมชนเนี่ยโคตรกาวเลยนะทำให้ชุมชนเนี่ยมีความหวังมากขึ้นกว่าเดิมอีกก่อนที่จะมีคำพิพากษานี้เรายังไม่มีความหวังดีขนาดนี้นะตอนนี้มีความหวังโคตรดีเลยฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่าก็รอลุ้นกันไปนะปล่อยให้มันฝุ่นตลบไปก่อนนะฮะฝุ่นตลบเสร็จเดี๋ยวทุกอย่างสงบมันก็ขึ้นเองแหละนะฮะผมเชื่อว่าช้าเร็วชุมชนจะโหวตให้มี การ peg นะฉะนั้นเนี่ย peg เมื่อไหร่ ราคาพุ่งเมื่อนั้นนะก็ตื่นเต้นกันไปนะก็ฝากไว้เท่านี้เออใครมีทุนก็ซื้อไปใครไม่มีทุนก็นั่งทับมือเหมือนผมฮะตอนนี้ผมก็ไม่มีทุนแล้วฮะฉะนั้นแล้วเนี่ย ดีที่สุดในจุดที่ยืนก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ